เพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ วันนี้พอดีได้ Victini มาก็เลยจะเอาลง Great League นะครับ ของทีมผมนะครับมีบาทิโอดอนนะครับ Victini แล้วก็สตันฟิตครับผม ตัวแรกนะครับบาทิโอดอนเจอกับปลาดุกนะครับโอ้โห ทีมนี้ทีมผมเนี่ยแพ้ปลาดุกหมดเลยนะครับ โอ้เนี่ยโดน super effective นะครับเลยลองเปลี่ยนเอา Victini มานะครับ คือ Victini ก็แพ้ปลาดุกนะครับ เดี๋ยวโดน Mud Bomb เนี่ย นะครับ หายไปวาบเลยนะครับ ผมไม่อยากใช้เกราะครับ อยากรักษาเกราะไว้แต่ว่า นะครับ Victini Victini ครับโอ้โหโดนไปอีกรอบนี้ต้องใช้เกราะแล้วครับงั้นตายแน่ๆนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับสามตัวเนี่ยผมแพ้ปลาดุกหมดเลยนะครับ โอ้โหแย่มากนะครับ นี่ก็พยายามจะเค้นเค้นนะครับ เพื่อจะให้ปล่อยได้สองทีนะครับ เนี่ยครับปล่อยท่าไฟไปสองทีนะครับ คืออยากจะปล่อยสองทีเพื่อดูดเกราะเข้ามาครับนี่ได้มาแล้วหนึ่งเกราะครับผมปล่อยอีกทีทันไหมทันไม่ทันครับผมโอ้โห นะครับ ถ้าเขาไม่กันเนี่ยเราก็อาจจะได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าเขากันนะครับโอ้โหตอนนี้เกราะเขาหมดแล้วครับ เกราะเขาหมดแล้วครับ อ่าผมก็ส่งสตันฟิตไปนะครับ นะฮะจริงๆสตันฟิตก็แพ้ปลาดุกนะครับ เอ่อก็เลยต้องใช้เกราะเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าโชคดีว่าเราดูดเกราะเขามาได้ก่อนนะครับ แล้วก็สตันฟิตของผมโอ้โหเจอเขาก็ไม่ธรรมดาครับเนื่องจากว่าปลาดุกแม่งโคตรเร็วนะครับปล่อยท่าโคตรไว นะครับ เนี่ยหายไปหน่อยนึงนะครับจริงๆโอ้โห ไม่ไหวจริง นะครับ Rock Slide ก็น่าจะฆ่าปลาดุกได้นะครับแต่ว่า ของเขายังเหลืออีกสองตัวนะครับมาดูว่าจะรอดหรือเปล่าครับ นะฮะมันมีจังหวะค้างอยู่นิดหน่อย นะฮะมัน อย่างว่าแหละครับเกมออนไลน์ก็ประมาณนี้นะครับโอ้ยยังไม่ตาย <laughs> โดนสตันฟิตโดนอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าไม่น่าจะตายนะครับ แล้วก็ผมก็จะตีปลาดุกนะครับไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันไม่ไม่ คือมันมีจังหวะค้างแต่ว่าอันเนี้ยปลาดุกผมไม่ตายนะครับก็ปล่อยไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะ ดูว่าตัวเขาเป็นอะไรก่อนดีกว่าครับ นะครับลุ้นลุ้นลุ้น นะครับ ตัวเขามาเป็นโอ้โหนะครับอังซูมาริวนะครับปล่อยไปเลยครับ นะฮะปล่อย Rock Slide ไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวครับผม เปลี่ยนตัวเอาบาทีโอดอนมานะครับ เพราะว่าบาทีโอดอนแพ้ท่าแรกก็จริงแต่ท่าแรกเขาไม่แรงนะครับ ท่าสองเขาเนี่ยถ้าปล่อยไวขนาดนี้น่าจะเป็น Ice Beam นะครับ ซึ่งบาทีโอดอนสามารถทนได้นะครับ นั่นแหละครับ Ice Beam นะครับ not very effective นะครับ แต่ว่าถ้าเจออะไรนะ Hydro Pump เนี่ย บาทีโอดอนก็ไม่เหลือนะครับ นี่ต่อไปครับ นี่ Stone Edge ครับ หายวาบไหม Stone Edge วับ นั่นแหละครับ Stone Edge ก็ช่วยได้นะครับ เขาน่าจะ โอ้โหปล่อยมาอีกรอบนึงครับ Ice Beam เอ่อ โอ้โห มันไม่ค่อยดีตรงนี้แหละครับ คือถึงแม้มันจะไม่ค่อยเข้าแต่เขาเหลืออีกตัวหนึ่งซึ่งเต็มๆ แต่เราเหลือสองตัวครับ มา มาปล่อยครับ Flamethrower ครับ พืชเหรอ นะครับ Flamethrower เอ่อปล่อยไปพอดีไม่แรงเท่าไหร่ครับ พืชเนี่ยหายไปแต่ว่าไม่สามารถ กำจัดได้นะครับ จังหวะนี้ผมต้องเปลี่ยนตัวมารับตีนครับผม <laughs> คือเปลี่ยนเอาสตันฟิตมารับท่าแทนบาทีโอดอนนะครับ เพื่อให้บาทีโอดอนเนี่ยนะครับ กลับไปแล้วก็ตีเขาได้อีกรอบหนึ่งมาลุ้นกันว่าเราจะชนะหรือเปล่าครับตี ตีปล่อยท่าทันไหมตีก็ไม่ลุกตีก็ไม่ตีก็ไม่จนตายเลยครับ โอ้โห ประมาณนี้นะครับ โอ้โห มันมากมันมาก Victini เอ้ยลูกแม่ <laughs> เฮ้ยแต่จริงๆทีมนี้ก็ อ๋อแต่สู้สนุกและสู้สนุก Victini นี่ใช้ยากใช้ยากนะครับผมโอเค ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าต่อไปก็เอามาลงอีกนะครับ สวัสดีครับ